ผมไม่ทำแล้วนะเว้ยพี่
เป็นบ้าเลยวะ จะโวยวายทำไมไอ้โชว์
แล้วจะทำไมวะพี่ นี่ถ้าเกิดพี่รุ่นเดียวกับผมนะพี่โดนผมตบไปแล้ว ใช้งานอย่างกับหมูกับหมาเงินก็ไม่ให้
เดี๋ยวนะลูกพี่ ฉันไม่ใช้งานแกอะไรตอนไหนเยอะแยะวะ
ทั้งเสิร์ฟน้ำ ล้างแก้วเช็ดกระจก ถูบ้านกวาดบ้าน และที่สำคัญนะไปขอเบอร์สาวให้อีก แต่โชคดีที่หนังหน้าพี่มันจนไงเลยไม่มีที่ดิน ไม่งั้นเนี่ยผมต้องไปปลูกกาแฟให้พี่อีก ผมไม่เอาแล้วนะเว้ยพี่พอแล้วไม่เอาแล้ว แล้วดูหน้าผมด้วย ผมรุ่นน้องพี่ไม่ใช่เบ๊
ครับ
เออ โกโก้หนึ่งเทคสองเร็วๆด้วย
ครับ
และนี่อะไรเนี่ยโต๊ะเลยไม่เห็นน้องมาเช็ดดิ เร็วๆยังอีก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับคือ สรุปพี่จะให้ผมชงโกโก้ให้กินก่อนหรือพี่จะให้ผมไปเช็ดก่อนครับ
ชงโกโก้ก่อน เอา แล้วไปส่งให้ด้วย
ส่งที่ไหนครับ
บ้าน เออบ้าน
นี่ ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้เพื่อนเลิกใช้เธอ
ยังไงอะ เอาจริงเหรอ อาณากลัวอะ
จะกลัวอะไรเรา ถ้าเกิดกลัวก็ต้องมานั่งมันเบ้อย่างเงี้ยนะ เฮ้ย มาแล้ว เอาเลย
จะอะไรนักหนาหน้าด้านยังจะกล้ามาถามอีกฉันไม่พอใจแกไงชอบมาสั่ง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 อยู่ได้ไม่ใช่ทาสจำไว้
มา มา
เฮ้ย ทำเกินไปปะวะค่อยๆคุยกันดิ
ไม่ มันสมควรแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันอีกน่ารำคาญ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หนูเป็นคนต้นคิดให้อนาเขาทำตัวแรงเอง แล้วถ้าเกิดอาจารย์จะลงโทษใครก็ลงโทษหนูนะคะ
ไม่นะคะ มารีน่าเขาช่วยอาณาค่ะถ้าเกิดว่าจะลงโทษอะลงโทษอาณานะคะ
นี่อนา
ไม่ต้องแย่งกัน โดนทำโทษทั้งคู่นั่นแหละ แต่ไม่ใช่จากครูนะ เธอโกหกสังคม สังคมนั่นแหละจะลงโทษเธอเอง คลิปหลุดออกไปเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เธอนั่นแหละที่จะถูกมองไม่ดี มารีน่า เธออาจจะได้รับผลกระทบไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่สำหรับเธอเนี่ย เตรียมตัวรับมือไว้ได้เลย คอมเมนต์ในโลกโซเชียลที่ว่าแรงแล้วเนี่ยนะ ในชีวิตจริงอ่ะ มันอาจจะแรงกว่านั้นก็ได้ พวกเธอก็เหมือนกัน เพื่อนที่เขามีน้ำใจเนี่ยเธอก็หัดถนอมน้ำใจเขาซะบ้าง ไม่ใช่ดีแต่ใช้ใช้ใช้ ใช้จนเพื่อนเขาต้องเป็นแบบเนี้ย ทีหลังก็อย่ามาเสียงดังหน้าห้องอาจารย์อีกล่ะ
ขอโทษครับอาจารย์
นะ ขอโทษที่ใช้เธอมากเกินไปนะ
อืมต่อจากนี้ไปอ่ะเราจะให้เธอใช้เราบ้างนะอยากได้อะไรบอกเราได้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับอนาอยากได้อะไรนะโชว์ทำให้ทุกอย่างเลย
พี่อนาพี่อนาผมฝากซื้อขนมหน่อยดิ
ไอ้ก๊อต ไอ้ลามปามแกใช้พี่ได้ไงวะ
อ้าวแล้วพี่โชว์จะว่าผมทำไมเนี่ยพี่อนายังไม่เห็นพูดอะไรเลยใช่ไหมครับ
พี่ไม่ว่า แต่ว่าพี่อะ ไม่ทำให้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมอนาพูดว่าไม่เนี่ย แกเข้าใจไหมความหมายเนี่ย จะไปดีๆไหม หรือหรือหรือจะให้ขึ้นฮะฮะฮะ
อย่าให้ผมเห็นว่าพี่ใช้พี่อนานะ
ไปเลยไปไกลๆเลยโถโถนี่ดีนะโถขวางไว้โถไม่งั้นโดนแล้ว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้อนาพูดว่าไม่เหรอ
อืมอนายอมพูดว่าไม่ ดีกว่าไปทำตัวแย่ๆให้คนอื่นเขาว่าเอาอะ โอ้ยคิดแล้วก็ไม่น่าเลย รู้ปะตอนเนี้ยอนาเดินไปไหนนะมีแต่คนเขาหาว่าอนาบ้า
โอ้ ทีนี้ก็ต้องทนไว้นะทำอะไรไม่ได้อะต้องรอจนกว่าคนก็จะมีเรื่องอื่นมาเมาส์อ่ะเขาถึงจะลืมเรื่องนี้ได้อ่ะเนาะ สู้ๆสู้ๆเนาะ
ไปเครียด
อืม ป้าไป
เอ้า สวัสดี
สวัสดี
เล่นละครซะเนียนนะเราอ่ะหลอกคนทั้งโรงเรียนเลย
เฮ้ย ขอโทษ
เฮ้ยไม่ได้อะไรแต่ว่าเรานี่ดิอุตส่าห์พูดอะไรไปตั้งเยอะ ถอนคำพูดหมดเลยนะ
เฮ้ยอย่าดิ คือฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนายซะหน่อย แต่ว่ามัน มันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอเคเข้าใจ
อืม เออแต่ว่า เรื่องเสื้อ ขอบคุณจริงๆนะ
สบายมาก
อืมวิ่งมาเหนื่อยเปล่า นี่
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
ไอ้นี่มันเด็กในคลิปที่สาดน้ำใส่เพื่อนนี่
อ๋อ เด็กโรคจิตเหรอนะ เลวเนาะ
เออมายืนคนเดียวแบบนี้ คงไม่มีใครคบแล้วล่ะ
ใครเขาอยากจะคบกับคนบ้าล่ะแก ไปไปไปยืนรอเราตรงนู้นดีกว่า
และวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการฉลองวันเกิดของผมแล้ว ยังเป็นการเฉลิมฉลองที่ยอด follower ไอ จี ครบ ห้าหมื่น คนครับ
เฮ้ย ไอ้บ้าพูดคนเดียว
เธอเชื่อเวลาเธอดูโซเชียลว่าเขาทำกันจริงๆอ่ะฉันบอกเลยนะเขาแค่ทำขำๆทำเฟกๆไปงั้นอ่ะ
มารีน่า
นี่ฉันก็กะว่าจะทำเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์มังกรด้วย นายก็ไปช่วยแพรเขาถ่ายวิดีโอแล้วกัน ไปเปล่า ไปเปล่า หืม
แกพูดกับใครวะ
ผมพูดกับเพื่อนผมครับ
เฮ้ย แกเอาคนเป็นหมื่นขังไว้ในโทรศัพท์เนี่ย
เฮ้ย บ้ามันเนี่ยเฮ้ยจะมาขังไว้ทำไมเนี่ยเฮ้ย
โทรไม่ติดเลยอ่ะ ปิดโทรศัพท์ด้วย
ฉันก็คอมเมนต์ไปตั้งนานแล้วนะ ถ้าว่ามันแปลกจริงๆนะเนี่ย
ทำไมแกมีเพื่อนเยอะแยะ อยู่ในโทรศัพท์ แกไม่มีเพื่อนข้างๆตัวเลยเหรอ?